นะคะค่าทำวีซ่าของเขาอยู่ประมาณถูกมากทุกคนก๊อปวางแล้วเราคือใช้เองไม่ได้เออจะเอาไงวะจะจะทำต่อไหมตัดสินใจง่ายเลยเอาที่นี่เลย ฮัลโหลทุกคน welcome back to my channel นะคะ วันนี้มาพบกับช่อง Groupthiti อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะกรุ๊ปจะมาพูดเรื่องอเมริกาใน part สองนะคะ ที่คนสอบถามหลังไมค์กูเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายทริป แล้วก็พวกค่าทำวีซ่า แล้วก็ทำเอเจนต์ไหนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวกรุ๊ปจะมาบอก detail ต่างๆ ในคลิปนี้เลยค่ะ ไปฟังได้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวกรุ๊ปจะมาบอกงบประมาณที่กรุ๊ปใช้ในตอนแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม แล้วก็ค่าแบบพวกวีซ่า แล้วก็ค่าเอเจนต์นะคะ ที่คนแบบเนี้ยสอบถามกรุ๊ปเข้ามาแบบเยอะมากๆเดี๋ยวกรุ๊ปจะมาให้ดูว่ารวมๆแล้วอะประมาณเท่าไหร่ในการแบบทำวีซ่าไปอเมริกา แล้วก็รวมค่า plan ต่างๆอะไรต้องบอกก่อนนะคะว่ากรุ๊ปคือปรึกษาพี่เอเจนต์ทั้งหมดเลย พวกแบบ โรงแรมตั๋วบินอะไรเงี้ยคือกูแบบขี้เกียจหาเองอะที่กูทำกับ Fly Happy นะคะ ค่าทำวีซ่าของเขาอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย คือถูกมากทุกคน แล้วก็ค่าวีซ่านะคะอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท เออเป็นไงทุกคนคือราคาแบบดีมากๆ กูแบบไปถามหลายเอเจนต์แล้วแม่งราคาอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันถึงสองหมื่น แต่ของพี่เมย์แค่ สามพันเก้าร้อย กูเลยตัดสินใจโอเคงั้นมาถามกับพี่เมย์ดีกว่าราคาดีแล้วก็แบบคุยเป็นกันเองด้วยคือแบบชอบมากคือกุ๊บอะก่อนที่กูจะมาเจอ Fly Happy ใช่ไหมกุ๊บต้องบอกก่อนเลยว่ากุ๊บอะถามมาประมาณสี่เอเจนต์ตอนแรกคิดว่าตัวเองสามที่ไหนได้สี่คือกุ๊บอะทักไปถามเขาส่วนมากก็จะหายไม่ค่อยตอบไม่ค่อยให้แบบคำตอบกุ๊บมาแล้วกุ๊บก็แบบเออจะเอาไงวะจะจะทำต่อไหมอะไรเงี้ยแล้วกุ๊บมาเจอ Fly Happy ใช่ไหมเจอพี่เมย์นี่แหละคือแบบคุยดีมากแล้วก็บอกเขานะว่าค่าตั๋วค่าโรงแรมค่าอะไรต่างๆอะช่วยแบบแบบช่วยทำให้กุ๊บได้ไหมพี่เมย์เขาบอกแบบโอเคเลยคือพี่แบบช่วยได้เต็มที่เลยอะไรเงี้ยเพราะแบบมันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่เขาจะต้องช่วยเราแล้วกูต้องบอกก่อนนะว่าแผนการท่องเที่ยวของพี่เมย์ไม่ใช่แผนในการก๊อปวางนะคะทุกคนเหมือนบริษัทอื่นที่กูเคยถามมานั่นคือแบบก๊อปวางแล้วเราคือใช้เองไม่ได้คือใช้แค่ยื่นวีซ่าได้พอยื่นเสร็จก็ต้องฉีกทิ้งอะทุกคนแล้วพี่เมย์อะเขามี ticket ในการที่ว่าสถานทูตถามอะไรเงี้ยคือมันแนบคู่กันอะทุกคนมันแบบ ครบอะสมมุติว่ากูอาจจะไปอลาดินบอร์ดเวย์ใช่ไหมเนี่ยพี่เมย์เขาก็จะมี ticket ในการบอกราคาว่าเท่าไหร่แล้วกูไปตรงนี้นะอะไรเงี้ยคือเขาครบเลยทุกคนกูชอบตรงนี้มากๆเลย แบบมันแบบละเอียดมากๆแต่ของที่ Fly Happy อะกูชอบเขาอย่างหนึ่งคือ กูยังไม่ได้จ่ายตังค์นะตอนที่กูยังไม่ได้จ่ายตังค์อะกูคุยกับเขาแบบทุกคนเกือบอาทิตย์อะอาทิตย์อะกว่ากูจะตัดสินใจจ่ายตังค์กว่าเขาแบบให้คำปรึกษากูแบบได้ดีมากๆคือกูชอบเขาตรงนี้มากๆทุกคนเดี๋ยวกูจะมารวมพวกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะค่าค่าทำวีซ่าอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็ค่ายื่นวีซ่าอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทแล้วก็ ค่าตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วเครื่องบินก็จะอยู่ประมาณ หกหมื่น เนาะไปกลับต่อคนประมาณนี้ หกหมื่น ค่าที่พักที่พักอยู่ประมาณแสนนิดๆแล้วก็ปัจจัยหลักๆใช่ไหมคะที่กุ๊บเลือกมีเอเจนต์ในการทำวีซ่านะคะคือหนึ่งเลยกุ๊บแบบไม่ค่อยมีเวลาด้วยแบบไปนู่นไปนี่แบบไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็กลัวในการแบบที่ login เข้าไปแบบทำวีซ่าใช่ไหมทุกคน เพราะมันแบบกำหนดเวลาด้วยอะไรเงี้ย คือแบบมันปวดหัวทุกคนก็เลยแบบตัดสินใจที่แบบโอเคนั้นจ้างเอเจนต์ดีกว่า น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของกลุ่มแล้ว ที่กังวลอีกเรื่องหนึ่งคือในการกรอกวีซ่าใช่ไหมกรอกวีซ่ายังไงให้ save แบบตัวเองให้มากที่สุด เพราะแบบถ้ากรอกผิดกรอกถูกกรอกอะไรคือ ไอ้ตรงที่เรากรอกวีซ่าใช่ไหม ดี เอส หนึ่งหกศูนย์อ่ะคือเขาจะมาถามเราวันที่เราสัมภาษณ์อะแล้วถ้าไม่พูดไม่ตรง ก็จบอีกเกมอีกก็เลยตัดสินใจว่าเราบอกความจริงบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเราส่วนตัวเราให้เอเจนต์และให้เอเจนต์ไปแบบ scope ให้ดีกว่าว่าแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาน่าจะเขียนอธิบายมากกว่าที่เราอ่ะเขียนเอง เพราะแบบกว่าเราจะเขียนเองกว่าเราจะนั่งนึกกว่าเราจะอะไรพอดีจบไม่ต้องทำเลยทั้งวัน กูก็เลยแบบตัดสินใจคือโอเคนั้นจ้างเอเจนต์ดีกว่า แล้วก็หลายคนอ่ะทักมาสอบถามกูว่าเราควรใช้เอเจนต์ในการทำไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวกุ๊บนะกุ๊บว่าแล้วแต่เลยว่าแบบใครสะดวกแบบไหน การทำวีซ่ามันก็แบบไม่ได้ยากนะคะ ถ้าเราเก่งภาษาหรือว่าถ้าเรามีเวลาอะไรเงี้ยเหมือนแบบถ้าเราแบบไปเที่ยวเป็นประจำอ่ะเออมันก็จะง่ายเลยแหละ แต่กุ๊บอะก็ศึกษาบริษัทของ Fly Happy อะมาพักหนึ่งนะคะทุกคนเหมือนแบบดูว่าแบบการทำงานเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วกุ๊บก็ไปอ่านพวกรีวิวของเขาตอบไม่หายไปไหนคืออยากรู้อะไรเขาก็ตอบแบบเขาทำให้เราแบบไม่กังวลอะคือตัดสินใจง่ายเผลอๆเที่ยงคืนบางวันนะเขายังไม่นอนเลยทุกคนเขายังแบบยังนั่งตอบกุ๊บอยู่เลยบางทีแบบกุ๊บเครียดใช่ไหมคะเวลาก่อนไปสัมภาษณ์ก่อนอะไรเงี้ยกุ๊บทักปรึกษาเขาอะไรเงี้ยเขาก็ตอบมาแบบไม่ต้องกังวลนะตอบคำถามตามที่แบบตัวเราเลยอะไรเงี้ยเพราะเขาแบบลง detail scope อะไรลงในข้อมูลให้กุ๊บแบบเรียบร้อยหมดแล้วเออกุ๊บก็เลยแบบเออสบายใจมากๆเลยทำกับเอเจนต์นี้คือแบบกุ๊บก็เลยคิดว่าที่ Fly Happy คือแบบโอเคมากๆคือกุ๊บคัดมาให้ทุกคนแล้วทุกคน แล้วก็ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการทำวีซ่าอะไรอ่ะสามารถแบบเข้าไปถามเลยเดี๋ยวกุ๊บแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ คือกุ๊บรู้เท่านี้เลยทุกคนแบบไม่ได้รู้อะไรมากกว่านี้ใครอยากรู้พวกรายละเอียดต่างๆ สามารถแบบเข้าไปได้เลย แล้วก็ใครอยากรู้พวกคำถามต่างๆ ที่กุ๊บโดนถามนะคะ ตอนทำวีซ่าเออสามารถไปดูคลิปนี้ได้นะคะเพราะกุ๊บแบบทำลงให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะกุ๊บไปแล้วนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กุ๊บด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ